สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเนี่ยไปลงมือปฏิบัตินะครับในการคำนวณเงินเกษียณสุขของเราเนี่ยว่าจะเพียงพอในยามชราหรือเปล่านะครับ โดยขั้นตอนในการที่เราจะคำนวณเงินเกษียณสุขของเรานะครับ ข้อมูลแรกเลยก็คือเราจะต้องเตรียมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเบื้องต้นก่อน ข้อที่ 2 ก็คือต้องประมาณการค่าใช้จ่ายตอนเกษียณจนเสียชีวิตนะครับในรูปแบบไลฟ์สไตล์ของเรา ข้อที่3เนี่ยเราจะต้องคำนวณเงินบำเหน็จบำนาญที่เราเนี่ยพึงจะได้นะครับในอนาคต ข้อที่4ครับเราก็จะต้องคำนวณเงินกบข.จากแผนปัจจุบันของเราครับว่าน่าจะได้เงินประมาณเท่าใดอย่างที่5ครับเราอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนกบข.โดยอาจจะมีการออมเพิ่มหรือจะมีการเปลี่ยนแผนการลงทุนเพื่อให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายเกษียณในแบบไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการครับ โดยในการคำนวณเงินเกษียณสุขผมจะให้ทุกท่านเนี่ย ได้คำนวณผ่านไฟล์ Excel นะครับซึ่งไฟล์นี้ผมได้ทำการแนบไฟล์แล้วก็แนบลิงก์ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแล้ว ในไฟล์ Excel นี้นะครับจะประกอบด้วย 4 ชีตย่อยนะครับชีตแรกจะให้กรอกข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ชีตที่2เนี่ยจะเป็นการวางแผนการเกษียณนะครับ ชีตที่ 3 เราจะมาคำนวณเงินกบข.ที่เราเนี่ยน่าจะได้นะครับได้รับตอนที่เราเกษียณแล้วก็อันที่4เนี่ยจะเป็นไกด์ไลน์ที่ผมเนี่ยได้ทำการแนะนำกับท่านไปในคลิปก่อนแล้วว่าเมื่อท่านเนี่ยเหลืออายุราชการเนี่ยก่อนเกษียณเนี่ยกี่ปีและควรใช้แผนอะไรนะครับเพื่อที่จะได้เลือกแผนการลงทุนได้อย่างเหมาะสม เอาละครับเดี๋ยวเราไปเริ่มคำนวณเงินเกษียณสุขของเรากันดีกว่านะครับ เริ่มต้นให้ทุกท่านมาที่ชีตแรกนะครับชีตข้อมูลส่วนตัว ท่านจะเห็นว่าในชีตนะครับจะมีช่องที่เป็นสีเขียวนะครับ ช่องสีเขียวหมายความว่าเป็นช่องที่เราจะต้องใส่ข้อมูลของตัวเองลงไปครับข้อมูลที่เราจะต้องใส่มีอะไรบ้างก็ได้แก่อายุปัจจุบัน แล้วก็ระยะเวลาที่ท่านคิดว่าจะเกษียณอายุท่านคิดว่าจะเสียชีวิตตอนอายุเท่าไหร่นะครับแล้วก็เริ่มรับราชการตอนอายุกี่ปีเงินเดือนปัจจุบันเท่าไหร่แล้วก็ให้ท่านครับคิดว่าตอนที่เราจะเกษียณเนี่ยเงินเดือนสุดท้ายน่าจะประมาณเท่าไหร่ ให้ไปเปิดที่พอร์ตกบข.ครับว่าปัจจุบันท่านมีเงินกบข.เนี่ยอยู่เท่าใดนะครับแล้วก็ มีการออมเพิ่มในปัจจุบันหรือเปล่านะครับแล้วก็ข้อมูลสุดท้ายที่ต้องกรอกก็คือแผนการลงทุนในกบข.ปัจจุบันว่าของท่านเป็นแผนอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือโจทย์ตัวอย่างครับว่าผมยกตัวอย่างในเคสแรกเนี่ยเป็นร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์รักชาตินะครับเป็นตำรวจใหม่ที่เพิ่งรับราชการนะครับปัจจุบันเนี่ยอายุปัจจุบันคือ20 ปีเพิ่งรับราชการนะครับ จะเกษียณที่อายุประมาณสัก60 ปีนะครับทำให้เห็นได้ว่านะครับร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เนี่ยเหลืออายุราชการ40 ปี ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์คิดว่าจะเสียชีวิตอายุ 85 ปีนะครับแล้วก็ชีวิตหลังเกษียณของเขาเนี่ยก็คือ 25 ปีใช่ไหมเพราะว่าเกษียณ 60 แล้วก็คิดว่าเสียชีวิต 85 ก็คือชีวิตหลังเกษียณก็คือ 25 ปี ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เริ่มรับราชการที่อายุ 20 ปี ทำให้อายุราชการเนี่ยจนเกษียณก็คือเริ่มทำงาน 20 เกษียณ 60 ก็คืออายุราชการทั้งหมดเนี่ยก็คือ 40 ปี เงินเดือนปัจจุบัน 15,000 บาท แล้วก็ เงินเดือนสุดท้ายที่เขาประเมินไว้นะครับเขาก็ไปลองถามรุ่นพี่ดูนะครับว่าตอนอายุ 60 เนี่ยเกษียณประมาณเท่าไหร่ก็มีเงินเดือนอยู่ประมาณสัก 55,000 นะครับ เงินกบข.ในปัจจุบันยังไม่มีเลยเพราะว่าเพิ่งเริ่มรับราชการแล้วก็เพิ่งลงทุนในกบข.นะครับ ในปัจจุบันก็ไม่ได้มีการออมเพิ่มในกบข.แต่อย่างใดแล้วก็สุดท้ายครับแผนในการลงทุนที่เลือกไว้ในปัจจุบันก็คือแผนหลัก อันนี้ก็คือการกรอกข้อมูลส่วนตัวนะครับของร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ครับต่อมาให้เรานะครับมาคลิกที่ชีทที่ 2 ก็คือวางแผนเกษียณครับ วางแผนเกษียณนะครับส่วนแรกที่เราจะต้องกรอกก่อนก็คือ การประมาณการค่าใช้จ่ายตอนเกษียณครับก็คือให้ทุกท่านเนี่ยลองหลับตา แล้วก็ลองนึกไปว่าถ้าวันนี้เราเกษียณเนี่ยเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายในวัยเกษียณเนี่ยเท่าใด ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เนี่ยได้ลองประเมินครับก็จะพบว่าค่าอาหารเนี่ยอยู่ประมาณสัก 9,000 บาทต่อเดือนค่าเดินทางอยู่ประมาณ 3,000 บาทต่อเดือน ค่าสินค้าอุปโภคบริโภคพวกแฟบสบู่ยาสีฟันเนี่ยอยู่ประมาณสัก 1,500 บาทต่อเดือน ค่าน้ำค่าไฟอยู่ประมาณ 4,000 บาทต่อเดือน ค่าท่องเที่ยวอยู่ 5,000 บาทต่อเดือน อาหารพิเศษในรอบเดือนเนี่ยก็ขอประมาณสัก 2,000 บาทนะครับต่อเดือน ค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตอยู่ประมาณ 1,000 ค่าพยาบาลตะเตรียมไว้เดือนละประมาณ 2,000 ค่าพัฒนาตนเองอยู่ที่ 500 บาทและสุดท้ายเนี่ยค่าใช้จ่ายด้านสังคม เช่นงานแต่งงานบวชเนี่ยอาจจะมีใส่ซองบ้างเนี่ยก็อยู่ตกประมาณสักเดือนละ 2,000 รวมๆแล้วร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ประมาณการว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยต่อเดือนถ้าเขาเกษียณ จะอยู่ประมาณสัก 30,000 บาทต่อเดือน ซึ่งข้อมูลในส่วนนี้เนี่ยถ้าเผื่อว่าเป็นของตัวเราเองเนี่ยเราก็กรอกไปตามไลฟ์สไตล์ของเรานะครับอาจจะมากกว่า 30,000 หรืออาจจะน้อยกว่า 30,000 นี้ก็ได้แต่ขอให้เป็นตามไลฟ์สไตล์ที่เราต้องการ เมื่อได้เงิน 30,000 ตรงนี้มาแล้วครับ ให้เรามาดูในส่วนที่3นะครับเอาเงิน 30,000 นี้มากรอกที่ช่องนี้ครับก็คือเงินใช้ตอนเกษียณต่อเดือนณวันนี้ก็คือใส่ไปเลยครับว่า 30,000 จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องหาข้อมูลต่อก็คือว่าเงิน 30,000 ตรงนี้เนี่ย ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์คิดใน บริบทว่าถ้าวันนี้เกษียณเลย แต่แท้จริงแล้วร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ยังไม่ได้เกษียณถูกไหมครับ เพราะร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เพิ่งจะรับราชการ และก็เหลือระยะเวลาอีกตั้งประมาณ 40 ปีกว่าที่เขาจะเกษียณ 40 ปีนี้มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะส่งผลก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเอง หมายความว่าก๋วยเตี๋ยวณวันนี้ที่ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เนี่ยกินที่ชามละ 50 เนี่ยวันที่เกษียณจริงๆอาจจะกินชามละประมาณ 80 หรือ 100 บาท เช่นเดียวกันว่าค่าใช้จ่ายที่เขาประเมินมา 30,000 บาทเนี้ยครับ ถ้าร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ เกษียณณวันนี้เลย 30,000 บาทนี้พอแน่ แต่แท้จริงร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ยังเหลือเวลาตั้ง 40 ปีก่อนเกษียณครับ ฉะนั้นเราต้องมาคำนวณเงินเฟ้อกันว่าไอ้ 30,000 บาทเนี่ยเมื่อผ่านไปประมาณสัก 40 ปี บวกกับเงินเฟ้อแล้วเนี่ยจะต้องมีมูลค่าเท่าใด โดยการคิดคำนวณครับ เราจะต้องใช้เครื่องมือทางการเงินในการคำนวณ โดยที่ผมเนี่ยจะได้แปะลิงก์ไว้ตรงนี้แล้ว เป็นลิงก์ที่พาทุกท่านเนี่ยไปที่เว็บไซต์ในการคำนวณเงินเฟ้อนั่นเอง โดยที่ทุกท่านเนี่ยคลิกที่ลิงก์ครับ เมื่อคลิกลิงก์มาแล้ว จะปรากฏหน้าเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Financial Calculator และเครื่องมือที่เราจะใช้เรียกว่า TVM Calculator วิธีการใช้ก็คือให้ท่านกรอกข้อมูลตรงนี้ครับ ทีนี้วิธีการกรอกจะกรอกอย่างไร Present Value ตรงนี้นะครับ หมายความว่าเงินที่เราจะใช้ในเกษียณณปัจจุบัน ของร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ที่คิดมาคำนวณมาได้ก็คือ 30,000 บาท ให้ทุกท่านใส่ไปครับว่าลบ 30,000 ให้ใส่เป็นเครื่องหมายลบนะครับในข้อมูลตรงนี้ ข้อมูลที่ 2 เรื่อง Payment ให้ทุกท่านข้ามไปไม่ต้องใส่ ข้อมูลที่ 3 ก็คือ Future Value ตรงนี้ก็คือจำนวนเงินที่เราต้องการว่าถ้าผ่านไป 40 ปี 30,000 นี้เมื่อบวกเงินเฟ้อจะต้องเป็นเท่าใด ซึ่งตรงนี้คือข้อมูลที่เราต้องการครับ Annual Rate ตรงนี้เราจะต้องประมาณการครับว่าเราจะใส่ค่าเฉลี่ยของเงินเฟ้อเนี่ยปีละประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ โดยปกติในค่าเฉลี่ยของประเทศไทยเราเงินเฟ้อจะอยู่ประมาณสัก 3% นะครับ แต่ผมขอใส่ข้อมูลประมาณสัก 2% ในระยะยาวเนี่ยก็เพียงพอแล้ว Period ตรงนี้นะครับก็คือช่วงระยะเวลาที่เราจะคำนวณเงินเฟ้อนั่นเอง ให้ทุกท่านเนี่ยมาเปลี่ยนที่ข้อมูล compounding ตรงนี้ก่อนให้เป็น annually ก็คือรายปี แล้วก็ใส่ไปคำว่า period ก็คือจำนวนปีก่อนที่ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์จะเกษียณนั่นเองร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เหลือระยะเวลาเกษียณอีก 40 ปีก็ใส่เลข 40 ครับ จากนั้นครับให้ทุกท่านกดที่ FV ตรงนี้เพื่ออยากจะรู้ว่า Future Value หรือเงิน 30,000 ที่บวกอัตราเงินเฟ้อ 2% เนี่ยตลอดระยะเวลา 40 ปีเป็นเท่าใด กดแล้วจะเท่ากับ 66,241 บาท ให้ทุกท่านนำข้อมูลตรงนี้ไปใส่ในตาราง Excel ครับ ก็กลับมาที่ตาราง Excel นะครับ ก็ใส่ไป 66,241 บาทนะครับ เราได้ข้อมูลเงินใช้ตอนเกษียณต่อเดือนนะครับ ที่ปรับเงินเฟ้อแล้วนะครับ จากนั้นให้ใส่ข้อมูลตรงนี้ต่อครับ ก็คือจำนวนปีที่คิดว่าจะมีชีวิตอยู่หลังเกษียณ กลับไปดูที่ข้อมูลครับ ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์คิดว่าจะเสียชีวิตตอนอายุ 85 ทำให้ชีวิตที่เขามีหลังเกษียณก็คือ 25 ปี ถูกไหมครับ เราเอามาใส่ 25 ปี กด Enter เท่ากับว่าถ้าคิดด้วยสมมุติฐานนี้นะครับร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์จะต้องเตรียมเงินไว้เกษียณตั้งแต่หลัง 60 ไปจนถึงอายุ 85 เดือนละเท่าไหร่ เดือนละ 66,241 บาท คูณ 25 ปี ก็จะเท่ากับเงินที่ต้องเตรียมเพื่อเกษียณเนี่ยเป็นเงินรวมทั้งหมด 19,872,300 บาท ส่วนต่อมาคือเราต้องมาคำนวณเงินบำนาญครับว่าเราเนี่ยน่าจะได้ประมาณเท่าไหร่ ข้อมูลที่เราจะต้องหาก็คือเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย เราจะหาได้อย่างไร เราสามารถหาเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายโดยการคลิกที่ชีตที่ 3 ครับในการคำนวณกบข.เมื่อเข้ามาที่ชีตนี้แล้วนะครับ ให้ทุกท่านใส่ข้อมูลอายุ โดยของโจทย์ตัวอย่างเรานะครับร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์อายุ 20 ปีนะครับ แล้วก็เงินเดือนปัจจุบัน 15,000 และคิดว่าเงินเดือนสุดท้าย 55,000 เราใส่ข้อมูลครับ ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ปัจจุบันอายุ 20 ปี แล้วก็เงินเดือนนะครับ เริ่มต้นก็คือ 15,000 บาท เอาล่ะ แล้วก็เราเลื่อนไปดูครับ เงินเดือนที่ตอนอายุ 60 นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตใส่สีเหลืองไว้จะได้มองง่ายๆร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ประมาณการว่าตอนเกษียณเนี่ย เงินเดือนสุดท้ายเขาประมาณ 55,000 เราจะต้องมาปรับครับเงินการเพิ่มขึ้นเงินเดือน โดยที่เรา อาจจะใส่ประมาณสัก 3% ไปก่อนก็ได้ นะครับ ลองดูซิว่าถึงยัง 55,000 ยังไม่ถึงนะครับ ได้แค่ 48,000 ใส่เพิ่มเป็น 3.3% โอเคครับ ได้ประมาณสัก 54,967 นะครับ ก็คิดว่าใกล้เคียงกับตัวเลขที่ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ประเมินก็คือ 55,000 ทีนี้ว่าเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายเนี่ย ถ้าพูดว่าเป็นปีก็คือ 5 ปีย้อนหลังถูกไหม ให้เรานะครับลากคุม เงินเดือน 5 ปีย้อนหลังก็ได้แก่ปีที่ 60 59 58 57 56 ถูกไหมครับ นี่คือ 5 ปีย้อนหลัง ปีที่ 1 ปีที่ 2 ปีที่ 3 ปีที่ 4 ปีที่ 5 พอคุมข้อมูลตรงนี้ 5 ช่องแล้วนะครับ ให้ทุกท่านมองมาที่ ด้านล่างขวานะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเขียนคำว่าค่าเฉลี่ยอยู่ เห็นไหมครับ มันแสดงตัวเลขอยู่ 51,566 นะครับ 51,566 ให้เอาไปกรอกในข้อมูล เงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย 51,566 จากนั้นเนี่ยตารางจะคำนวณ 70% ของเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายให้เราอัตโนมัติเลยก็เท่ากับ 36,096 บาท เราใส่อายุราชการครับ ของโจทย์ตัวอย่างร้อยตำรวจตรีสมชาย อายุราชการก็คือเริ่มรับราชการอายุ 20 จะเกษียณ 60 อายุราชการก็เท่ากับ 40 ปี ใส่ไหมครับ ใส่ไหมครับ 40 ปี เอาล่ะ จากตารางเนี่ยก็จะคำนวณเงินบำนาญจากสูตรไอ้ที่ว่าเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย คูณอายุราชการหาร 50 ให้เราแบบอัตโนมัติเลยก็คือ ได้เท่ากับ 41,252 บาทนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินที่เราจะได้รับ ของสูตรกบขเนี่ย จะต้องไม่เกินไอ้ 70% ของเงินเดือนเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ผมจึงทำการโน้ตตรงนี้ไว้ให้ว่าให้เราเทียบข้อมูลครับว่าช่องที่ 1 นี้นะครับกับช่องที่ 2 นี้ ถ้าค่าไหนมีค่าน้อยกว่า ให้นำค่านั้นมากรอกที่ช่องนี้ ซึ่งตรงในโจทย์ตัวอย่างเนี่ยช่องนี้มีค่าน้อยกว่า ให้เราใส่ข้อมูลตรงนี้เป็นข้อมูล 36,096 บาท พูดง่ายๆก็คือเป็นเงินบำนาญที่ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เนี่ยพึงได้รับนั่นเองนะครับ เมื่อเอา 36,096 บาทเนี่ยเงินบำนาญเนี่ยมาคูณกับ 25 ปีที่เขาคิดว่าจะมีอายุอยู่ยันตั้งแต่หลังเกษียณจนตายเนี่ยนะครับ ก็พบว่าเขาจะได้เงินบำนาญทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 10,828,800 ทำให้เห็นว่าเงินที่เขาจะต้องการเนี่ยทั้งหมดจริงๆอยู่ที่ 19 ล้านถูกไหมแล้วก็มาได้เงินบำนาญอยู่ประมาณสัก10 ล้านแล้วทำให้ แกปช่องว่างเนี่ยที่เหลือก็อยู่ประมาณสัก 9 ล้านบาท นั่นคือโจทย์ธงครับที่เราเนี่ยอยากจะได้เงินจากการคำนวณกบข.
เราก็ต้องไปหาข้อมูลกันต่อครับว่าไปดูกันซิว่าไอ้แผนกบข.ที่ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ลงทุนณปัจจุบันเนี่ยจะพาเขาเนี่ยไปถึง9ล้านบาทที่ต้องการเพื่อปิดช่องว่างในเงินเกษียณที่เขาต้องการหรือเปล่า กลับไปที่ชีทที่3ครับ เรามาใส่ข้อมูลให้สมบูรณ์เพื่อจะได้รับรู้เงินกบข.พึงได้ของร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ ในโจทย์ครับร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์มีการออมเพิ่มไหมนะครับร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ยังไม่ได้ออมเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็แผนการลงทุนนะครับแผนของนายร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เขาใช้แผนหลัก ผลตอบแทนคาดหวังให้เรามาดูที่ชีทที่4ครับแผนหลัก ผลตอบแทนคาดหวัง อยู่ที่ 4% ให้ใส่ 4% ตรงนี้ จากนั้นครับเครื่องมือเนี่ยจะทำการคำนวณเงินกบข.น่าจะพึงได้ตอนเกษียณ พบว่า ถ้าร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ไม่ได้ออมเพิ่มแล้วก็ไม่ได้ปรับแผน จะได้เงินเกษียณอยู่ที่ 1,061,000 บาทโดยประมาณ แต่ตามเป้าหมายเนี่ยร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์ต้องการประมาณสัก9ล้านบาท ทีนี้จะทำอย่างไร เราก็จะต้อง มาปรับเปลี่ยนการลงทุนกบข.ดูครับเพื่อให้ มันไปใกล้เคียงตัวเลข9ล้านมากที่สุด เราจะทำอย่างไร การปรับแผนกบข.สามารถปรับได้อยู่2อย่างก็คือ1ก็คือปรับเงินออมให้ออมเพิ่มเติมเข้าไปนะครับโดยที่ปรับได้อยู่ในระดับ 1-12% ของเงินเดือน และอย่างที่2ที่สามารถเปลี่ยนได้ก็คือเปลี่ยนแผนการลงทุนเพื่อให้ผลตอบแทนเนี่ยคาดหวังผลตอบแทนในเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้น อย่างแรกเลยอยากให้ลองปรับแผนการออมเพิ่มกันก่อนนะครับลองใส่สักเพิ่มอีกสัก 10% ดูซิว่าจะถึง9ล้านหรือเปล่าเลื่อนลงไป โอเคได้มาประมาณสัก4ล้านแล้วก็ยังห่างอยู่เนาะยังไม่ได้ ลองปรับเพิ่มสูงสุดเลย 12% ก็ได้ประมาณ4ล้าน7ยังไม่เพียงพอ สะท้อนให้เห็นว่าการออมเพิ่มอย่างเดียวยังไม่เพียงพอสิ่งที่ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์สามารถทำได้ในกรณีที่2ก็คือลองปรับแผนดู ทีนี้ว่าการปรับแผนเราจะต้องมาเทียบเคียงกับอายุราชการที่คงเหลืออย่างร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์อายุราชการที่คงเหลือเนี่ยยังเหลืออยู่ประมาณสัก40ปี40ปีสามารถเลือกแผนอะไรได้บ้างสามารถเลือกแผนที่เสี่ยงสูงสุดได้เลย ก็คือแผนหุ้นต่างประเทศหรือแผนหุ้นไทยก็ได้แล้วก็คาดหวังผลตอบแทนได้มากสุดด้วยก็คือ 8% ฉะนั้นผมจะลองใช้แผนหุ้นต่างประเทศที่คาดหวังผลตอบแทน 8% ลองเข้าไปคำนวณดูนะครับ แผนหุ้นต่างประเทศ 8% ลองเลื่อนลงมาครับ ก็จะพบว่าในตอนที่อายุ 60 หากเราออมเพิ่ม 12% แล้วก็ลองเปลี่ยนแผนนะครับ เป็นแผนหุ้นต่างประเทศ ที่ได้ผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ 8% เงินบั้นปลาย เงินกบข.ตอนเกษียณจะได้อยู่ที่ 11,617,845 ซึ่งเกินกว่าเป้าหมายที่เราต้องการนะครับ ก็คือ 9 ล้านบาท แสดงว่าการปรับเปลี่ยนแผนการลงทุนนี้ทำให้ร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เนี่ยบรรลุเป้าหมายในการเกษียณสุขของเขาครับ จากนั้นก็เอาข้อมูลตรงนี้ไปใส่ในข้อมูลวางแผนเกษียณ ก็จะเห็นได้ว่าร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เนี่ยจะต้องออมเพิ่มอีกสัก 12% แล้วก็เปลี่ยนแผนการลงทุนเป็นหุ้นต่างประเทศ ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีเงินในการเกษียณอายุ ก็คือเงินบำนาญที่เขาได้รับจนเสียชีวิตเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 10 ล้าน แล้วก็พอปรับเปลี่ยนแผนกบขเนี่ยก็ได้อีกสัก 11 ล้าน รวมเป็น 22 ล้านนะครับ ก็จะทำให้เขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายในการเกษียณตามไลฟ์สไตล์ของเขา ในตรงนี้เราก็มากรอกข้อมูลสรุปครับว่าร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์เนี่ยจะต้องออมเพิ่มอีก 12% เปลี่ยนแผนเป็นแผนหุ้นต่างประเทศ และนี่ก็คือตัวอย่างในการใช้ไฟล์ Excel ในการคำนวณการเกษียณสุดในโจทย์ตัวอย่างของร้อยตำรวจตรีสมศักดิ์รักชาติครับ